สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน กับผมนักข่าวสายทหารที่รู้ลึกรู้จริงที่สุดในชั่วโมงนี้ ยี่สิบแปด HB News มาแล้วครับ นาทีระทึกกลางแยกสรรพวุธบางนา วัยรุ่นเปิดศึกซัดกันนัว กะเอาตาย หวังชิงหัวเข็มขัดประดับสถาบัน แต่พวกคุณเอ้ย งานนี้ผิดคิวอย่างแรง เมื่อความซ่ามาเจอต่อ เพราะดันมีราชนาวีไทยตัวจริงยืนอยู่ตรงนั้น เรื่องราวความกล้าหาญครั้งนี้จะเป็นอย่างไร และทหารไทยเท่แค่ไหนที่คุณต้องรีบกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนี้ไปฟังกันครับ เหตุการณ์อุกอาจกลางกรุงครับคุณผู้ชม วัยรุ่นเลือดร้อนใช้อาวุธเข้าห้ำหั่นกัน กะเอาแค่หัวเข็มขัดประดับเอว แต่วินาทีนั้นเองครับ พันจ่าตรีเกียรติกำธรสูงเนิน เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการแผนกตอบสนองภัยคุกคาม กองรักษาการความปลอดภัยไซเบอร์ ศูนย์ไซเบอร์ กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ ท่านไม่ได้เก่งแค่หน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ สัญชาตญาณทหารเรือมันพลุ่งพล่าน ท่านเห็นเหตุการณ์จะๆไม่มีการยืนดูเฉยๆ พันจ่าตรีเกียรติกำธรตัดสินใจพุ่งตัวเข้าไประงับเหตุทันทีด้วยความเด็ดขาดและใจถึง ทหารเรือไทยของเราแสดงให้เห็นว่า วินัยและความกล้ามันอยู่ในสายเลือด แค่การปรากฏตัวและเสียงคำรามสั่งให้หยุด กลุ่มวัยรุ่นที่กำลังบ้าคลั่งถึงกับวงแตก สลายตัวหนีกระเจิงไปคนละทิศละทาง สถานการณ์ที่เกือบจะมีการสูญเสีย คลี่คลายลงได้เพราะทหารท่านนี้ครับ คุณผู้ชมดูสิครับ นี่แหละคือทหารไทยที่เราภาคภูมิใจ ไม่ต้องรอให้มีสงคราม แต่ในยามประชาชนเดือดร้อน ทหารพร้อมพุ่งเข้าหาอันตรายก่อนเสมอ นี่คือตัวอย่างของทำดีต้องชื่นชม พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์เลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเราให้ถึง หนึ่งแสน sub เพื่อสนับสนุนช่องข่าวที่รักทหารไทยที่สุดช่องนี้ พบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้า กับข่าวที่เดือดกว่าเดิม ดุดันกว่าเดิม ที่นี่ที่เดียว ยี่สิบแปด HB News สโลแกนเดิมครับ ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ